สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของชิคกี้พายนะคะ ทุกคนสบายดีกันหรือเปล่าคะคิดถึงชิคกี้พายไหมคะชิคกี้พายคิดถึงแล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามชิคกี้พายไปกดติดตามตรงนี้เลยนะคะ ติ๊ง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 แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเวลาชิคกี้พายอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนคุณค่ะ โอเค แล้ววันนี้นะคะชิคกี้พายไปดูวิดีโอของต่างชาตินะคะเขาแบบว่ามัน popular มากเลยค่ะ popular มากเลยนะคะ นั่นก็คือ Takis noodle ค่ะ คือเอาทากิสแล้วก็มาผสมกับบะหมี่เผ็ดเกาหลีค่ะ ทากิสชิคกี้พายไปหาซื้อแถวเชียงใหม่ไม่มีนะคะ แต่ว่าชิคกี้พายได้อันนี้มานะคะนี่ค่ะ นี่เขาบอกว่าเผ็ดมากนะคะ hot and spicy แล้วก็นี่ค่ะชิคกี้พายจะใช้ 2 ตัวนะคะ เพื่อแบบว่าเป็นแบบเผ็ดโคตรๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะ spicy curry นะคะ แล้วก็บะหมี่เผ็ดเกาหลีของเรานะคะ5ซองเหมือนเดิมนะคะ ครั้งนี้นะคะมันจะเป็นบะหมี่เผ็ดที่สุดในโลก ลงมือกันเลยค่ะ สิ่งแรกเราต้องมาม่าก่อนนะคะ เฮ้ทุกคนคะทุกคนรู้จักเอลวิสไหมคะ เอลวิสสวัสดีครับวิส โอเค ตอนนี้นะคะเอลวิสอยากกอดชิคกี้พายขี้อ้อนจังเลยนะตัวเองอะโอเคเพิ่งตื่นค่ะ <laughs> วิสช่วยมามีต้มมาม่าไหมโอเควันนี้นะคะ เดี๋ยวให้เจ้าเอลวิสช่วยชิคกี้พายต้มมาม่าด้วยดีกว่า โอเคค่ะทุกคนคะเราต้องรอจนน้ำเดือดนะคะ รอจนกว่าน้ำเดือดนะคะ แล้วเราถึงจะใส่บะหมี่ลงไปนะคะ ต้มก็ประมาณ 5 นาทีค่ะ ช่วงเวลาที่ชิคกี้พายต้มชิคกี้พายขอแกะบะหมี่ออกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยไม่ต้องรอน้ำเดือดก็ได้มั้งมีคนคอมเมนต์บอกชิคกี้พายว่าเฮ้ยกระทะของชิคกี้พายเนี่ยทำไมเก่าจังเลยนะคะ ทุกคนคะอย่าตกใจค่ะ เพราะว่าชิคกี้พายเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวนะคะ ดูจากกระทะแล้วก็ไม่สะอาดมากนะคะ ก็มันเก่าแล้วอ่ะเนื่องจากว่าชิคกี้พายใช้งานมันเยอะไปหน่อยนะคะ ทุกคนคะช่วงระหว่างที่ชิคกี้พายรอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะแกะเครื่องปรุงมาม่าเกาหลีก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ในถ้วยนี้นะคะ โอเค เผ็ดมากโอเค เสร็จแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวชิคกี้พายจะแกะอันนี้นะคะ chips ค่ะ2รสชาติด้วยกันนะคะ Hot spicy เหมือนกันหมดเลยนะคะ โอเค โอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะลอง Takis noodle แบบชิคกี้พายนะคะชิคกี้พายยังจะเรียกว่าทากิสนะคะเพราะว่าชิคกี้พายหาซื้อทากิสในเมืองไทยไม่ได้ค่ะ ว้าวทุกคนค่ะเราต้องรอจนกว่าเส้นราเมนของเราจะนุ่มนะคะ แล้วก็นี่ค่ะซอสทั้งหมดนะคะ มันเป็นสีแดงมากเลยนะชิคกี้พายกลัวนิดหน่อยค่ะ หรือว่าเราจะใส่ทาบาสโก้ด้วยดีโอ้ไม่เอาอ่ะ คราวที่แล้วนะคะชิคกี้พายว่าชิคกี้พายจะไม่กินมาม่าเผ็ดเกาหลีอีกแล้วนะคะ แต่ชิคกี้พายลองทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์ให้ชิคกี้พายด้วยนะคะ ชิคกี้พายรักทุกคนนะคะ โอเค ลองมาชิมกัน โอเคค่ะทุกคนค่ะชิคกี้พายว่าบะหมี่ของชิคกี้พายเนี่ยนุ่มได้ที่แล้วนะคะนี่ค่ะ ว้าว นี่ค่ะหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนค่ะเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะนี่ค่ะ ว้าวสีแดงมากโอ้โห กลิ่นนี่แบบสุดยอดมาก มันต้องเผ็ดแน่ๆเลยชิคกี้พายได้กลิ่นความเผ็ดเต็มๆโอ้โหตอนนี้มันเหนียวมากเลยนะคะ ทุกคนดูค่ะ ดูสีมันค่ะ ว้าว มันชีสซี่มากอ่ะทุกคนนี่ค่ะ ว้าว สีแดงมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวชิคกี้พายขอใส่จานแป๊บนึงค่ะ ด้วยนะคะแล้วก็นี่ค่ะมาม่าทากิสของชิคกี้พายนะคะบะหมี่ทากิสค่ะ โอเคสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยกินมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ ก็ลองกินไปพร้อมๆกับชิคกี้พายนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นน้ำมะพร้าวนะคะ ชิคกี้พายใส่แก้วไวน์แบบนี้นะคะ เพราะว่านี่ค่ะ นี่มันมีในแก้วแบบนี้นะคะ coconut juice ค่ะ โอเค ชิคกี้พายจะกินแล้วนะคะ ว้าวดูค่ะ สีแดงเลยทีเดียวนะคะ แต่ทุกคนนะคะมันจะเหนียวมากเลยนะคะ โอ้ my god ชิคกี้พายจะเอาจากตรงไหนดีเอาตรงนี้ก่อน ว้าวนี่ค่ะทุกคนค่ะถ่ายรูปเป็น thumbnail หน่อยนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายขอถ่ายรูป thumbnail นะคะ thumbnail picture Oh my god โอเคกินแล้วนะคะอ๋อนี่ค่ะ เผ็ดอร่อย หวาน Oh my god มัน amazing มากเลยนะคะ Oh my god เอลวิสกินไม่ได้ เอลวิสรอชิคกี้พายอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่ากินไม่ได้ค่ะ Oh my god ขอกินน้ำหน่อย Oh my god อร่อยมากทุกคนนะคะ โอ้ตอนนี้ชื่อไปน้ำมูกไหลแล้วนะคะ โอ้เผ็ดมากอ่ะ เดี๋ยวชิคกี้พายขอกินกับกิมจิแตงกวาหน่อยนะคะนี่ค่ะ อร่อยเข้ากันดีมาก โอเค ใครที่กำลังดูชิคกี้พายอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วหิวไปต้มมาม่าแล้วมากินกับชิคกี้พายกันค่ะ หลายคนนะคะคอมเมนต์บอกชิคกี้พายว่ากินให้หมดก่อนแล้วค่อยพูดได้ไหม รู้ไหมว่าเวลาชิคกี้พายกินอะไรชิคกี้พายก็อยากจะบรรยายออกมาแบบทันทีทันใดค่ะ ชิคกี้พายต้องขออภัยด้วยนะคะ Oh my god อร่อยมาก กินคู่กับกิมจิอร่อยค่ะทุกคน โอ้ มันเผ็ดแบบ double เผ็ดเลยอ่ะ พี่หมีลองชิมไหม โอ้ ไม่เอานมแล้ว เดี๋ยวชิคกี้พายได้นอนในห้องน้ำนะคะ โอ้อร่อยมากนะคะทุกคนค่ะแต่เผ็ดมากอ่ะ แล้วมันรู้สึกหนืดหนืดเหนียวเหนียว โอ้ โอ้ แต่ที่ไปพูดหมดแล้วอ่ะ ไปมา คุณไปต้องใช้นมแล้วนะคะ ไอเดีย เผ็ดแซ่บอ่ะแซ่บมากกว่าตอนที่ชิคกี้พายกินวาซาบิกับมิสเตอร์แบล็กอ่ะ Oh my god เผ็ดมาก ตอนนี้น้ำหูน้ำตาที่แม่ไหลหมดแล้วนะคะเผ็ดมากทุกคนค่ะถ้าเรากินคู่กับกิมจิอ่ะอร่อยมากเลยนะคะแล้วก็ ที่จริงอ่ะถ้าเรามีไข่ต้มด้วยมันจะเพิ่มรสชาติให้บะหมี่ของเรานะคะ มาม่าทากิสนี้นะคะอาจจะเหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดนะคะแล้วสำหรับใครที่ไม่ชอบกินเผ็ดก็ ถ้าอยากลองก็สามารถที่จะทำตามแบบชิคกี้พายได้นะคะ โอ้เผ็ด โอ้ my god โอ้แม่ชิคกี้พายตำน้ำพริกกะปิอ่ะ ยังไม่เผ็ดเท่านี้เลย Super spicy มาก Oh my god โอ้ยน้ำลายที่แม่ไหลขอโทษที Oh my god จะไปเผ็ดป่ะ Oh my god โอ้ ชิไม่รู้ว่ามันเผ็ดนะแต่ว่าชิไม่ชอบอะไรที่มันท้าทายโอ้คืนนี้ ชิไม่ต้องไปอยู่ในห้องน้ำแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ แก้เผ็ดแก้เผ็ด โอ้ เปิดเพลงให้หน่อย Music โอเค Oh my god ทุกคนคะชิคกี้พายขอพักก่อนนะคะ เผ็ดมากโอ้ โอเคกินต่อกินต่อ Oh my god ทุกคนคะ แก้เผ็ดด้วย spinner ดีกว่าเล่น spinner ไปด้วย กิน super spicy noodle in the world นะคะ Super spicy noodle vs spinner. Oh my god spinner สู้ๆ มันเผ็ดทรหดเหลือเกินอ่ะ ชิคกี้พาย ขอบอกเลยว่า ถ้าใครที่กินเผ็ดไม่ได้อย่าลอง โอ้ทุกคนคะหมดแล้ว โอ้ my god เผ็ดมากโอเค ทุกคนนะคะชิคกี้พายเผ็ดจริงๆอ่ะชิคกี้พายหวังว่าทุกคนคงจะ สะใจแล้วก็สนุกกับวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะชิคกี้พายรักทุกคนค่ะบ๊ายบาย โอ้ my god อ๋อ